ไต่กลุ่มไต่กลุ่ม มาพี่น้องกินข้าวกับต้มไก่ซั่วไก่
โอ้ย
ซั่วไก่ได้มื้อนี้ได้ มีไก่ซั่วได้
มาจิเหลี่ยมมามาข้างพี่ติ
อ๋อชื่ออยู่จางกระตี
ฮะนี่ใส่แนวได้หรือปะ
เออได้
มันบ่ย่อเส้นนี่บ่
บ่กินกินได้ไป
เอายกขึ้นทุดมาเอาปวดกันนั้นไปกูเออจังซี่เลยเปื้อนกับเอารูปลงไปอีกที่
เอาบวกจะเอาคนมาปวงนั่นมาเปลี่ยนเอาสบายดีเป็นยังจัดปลาเขาอยู่
ใส่สุดเก่าเลยพ่อแม่พี่น้อง
เอาสบายดี
อ่ะ อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินซั่วไก่นำกันซื้อไก่หยาบมาต้มซั่วคิดยากพ่อแม่พี่น้องมาตรการกับพาเดียวแว่ซื้อมามามา เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ปานกลางก็มากินนำกัน
<coughs> เราคือวีมา
อืมมามามา
กินกินกิน
เข้ามันฮ้อนนะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อสัวไก่มันนี่นะ
เป็นนกเข้ากับฮ้อนๆเป็นอายทวดๆนี่
มามามากินข้าวยามมื้อแลงพี่น้อง
มาเด้อลูกหลาน เอฟ ซี นะ
ลูกหลานพระจุกูจูคนหมู่คู่ เอฟ ซี ทั้งหลาย กินข้าวฮ้อนๆอีกนี่ โอ้มักแต่กินข้าวฮ้อนได้สองตู้นี่ข้าวบ่ฮ้อนน่ะกินบ่ลงข้าวมันแข็งซื้อไก่มาสิบห้าดอลพี่น้อง ไก่พามเขาเนาะเขาเจ้าลกแล้วยังได้เอาหยาบหยาบอยู่เนาะเป็นแบบไก่หยาบอยู่
มันก็ยามมันตุ่มแห้งสองน้ำ
มันไม่ไข่มันนำพี่น้องไข่มันก็มี ไก่นินต้มนั่นชิ้นสิบ่หลายเนาะตู้เนี้ยไปกินน้ำบ่ฮะ <laughs> นัวเนาะ
อืม
โอ้นัว
แซ่บๆคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
มันก็หยาบตัวน้อยๆมันหยาบโพดมันบ่หยาบปานใดอันตัวน้อยๆมันก็ขายห้าดอลนะ
นี่ก็หยาบคือกันนี่ก็หยาบคือกัน
อืมสองตัวสิบสี่สิบห้าดอลบ่ได้ เอากระจอบเอาแต่ไก่นี่เขาก็บ่เอาไก่หรอก <laughs> เนาะ จอบเอาในตลาดนะเขาก็ เพราะว่า ไปผ่านไปชวนกระจอกมันมีแต่ไก่เป็นๆ บ่อยากได้ ไหนไก่ตาย
<coughs>
เดี๋ยวนี้เฒ่ามาน่ะสิบ่ได้เฮ็ดไปแบบอันนั้นดอกพี่น้อง ระมัดระวังอยู่เจ้าของนะ แต่นิดหน่อยบ่เว้าแล้ว <coughs> เฒ่ามา
ระมัดระวังนะ
ขาเขานี่แล้ววะ แต่ยังน้อยขาเบิด <coughs> บ่ได้เว้า จักหยัง
เฮายังเป็นมนุษย์อยู่สิว่าเป็นนั่นก็บ่ได้ เพิ่นยังบอกอยู่เด้
มนุษย์ก็กินแต่ตัวมันแดดร้อนแล้ว บ่เป็นหยัง
มันฆ่าเป็นก็บ่บาป สิ่งมีชีวิตวิญญาณมันก็บาปเบิดนั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่เว้าดอก กินแล้วบ่เว้า
อืม
เอาตัวมันสำเร็จขี้คร้านมันหยังดอกคร้านดก เอาผู้สาวแหมเลย เอาออกเนี่ย ขานดกคนขานนดคั่ว บัดน้ำร้ายมันสามารถตัดดอก
เริ่มหนาวมาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่ทันหนาวหลายดอก
เย็นเลยนะ
เห็นได้ใบไม้บ่ทันดอก
แต่เครื่องปรุงยังบ่ทันเอาเข้าอ่ะไว้อยู่นอก
ใบไม้บ่ทันเหลือง มันมันอันนั้น เฮ็ดให้ใบไม้ดนใบไม้เหลือง ดนเบิดพุ่นน่ะจังซี้ ก็บ่เห็นหน้าเดือนสิบสองนี่บ่เห็นดอก เดือนสิบสองน่ะมันสิเห็นเนาะ เห็นชะดิดชะหยังหั้นน่ะเนาะ
สิบสองกล่องข้าวไหม้
อยู่หาก็เดือนสิบบ่ทันมีดอกเดือนอันนั้น ขนอกสะโน เดือนสองเดือนหนึ่งเดือนสองกว่า หนาวก็หนาวไปบ้านเฮา
ทางแคนาดาก็ยังซื้อบ่ทันมีดอกเนาะ
อืม เติมหนาวซื่อๆ
ส่งข่าวข่าวมาเด้อทางใดรัฐใดตกเลยกัน
ไอ้หมู่บ้านคือแคนาดาเท่ากันนะ
อืม
มันจะตา
รัฐมินนิโซตา
มันเริ่มหนาว มันเริ่มหนาวแต่หัวปี
แต่ว่าอยู่รัฐไอโอวาเขาน้อยปลูกหยังบ่ทันได้กินดอก บักพริกก็บ่ทันกินเนาะ
กำลัง
ทันกินกับ ก็บ่ทันแก่อันนั้นซับ
หงเดือนเก่ามันก็หนาวล่ะ
ท่วมทางคือกันปลูกก็บ่ทันกิน
บ้านป่าเจ้าบ่เห็นนะแล้วว่ามันหนาวล่ะ หนาวได้สุดแล้วว่ะ แสดงว่ามัน มันมีสดิษ
อืม
ฝนตกหลายแล้วมันเริ่มหนาว อยู่ออริกอนนะ ฝนน่ะตกตกตกดินแยะๆอยู่ตลอด แต่ชะนูบ่ลงมันก็ไปฝนตกมันหนาวเป็นแก้วหั่นเจ้า เป็นแบบนั้นนะ ใครก็อยู่มาพอแห้งเลยล่ะ
แบบทุกคือไอโอวาเนาะ
ฝนนี่ดิ้นเรื่อยอยู่ ตกแยะๆๆอยู่ แดดนี่ประมาณห้าหกเดือนนะติ ก็ได้กำลัง
ไอโอวาคือกันนะ ตกลงมาย่อยตามต้นไม้ เป็นน้ำแข็งรอด <laughs>
เห็นขาไก่ขา
อืม
กระดูกไก่
ปีกมันเหรอ
แค้นบ่เนี่ย พอละ ไก่หยามันเป็นอันนี้ล่ะ กินแล้วก็สิมีแต่แต่กระดูกกันนะส่วนหลาย <laughs> แต่ว่ามันหักแซ่บ เนาะ
อืม
มันนัว ไก่อันชิ้นนั่นเพิ่นว่า บ่นัว ต้มก็เป็นเปื่อยๆบ่บ่อยากนั่นน่ะ มันมันเป็นไก่ลาดก็สิอยาก นะ
อืม
ไก่ลาดบ้านเฮาน่ะ เอาชิ้นออกจากอันนั้นก็มีแต่กระดูก ชิ้นเอาไปกินกาลสิบ่มีเวลามาสร้างกระดูกจังซี่ล่ะ
กินข้าวเนาะ
อืม
สามสิบนาทีหนึ่งเบรกอะ
บ่ฮ้อนจักนะฮ้อนไปห้องน้ำห้องใน แต่สิปลาย
เบรกสิบห้านาทีแห้งเด็กแห้งกินไวนะ
กินแต่กล้วย
<laughs> กินกล้วยแค่ไหนมันไว
กินแต่กล้วยเบรกหนึ่งสิบห้านาทีกินแต่กล้วยอย่างเดียว บ่ได้กินหยัง ข้าวก็บ่กินกินแต่ข้าวกับน้ำก็พอเออกล้วยกับน้ำ
โมงเป็นโมงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แดนน้ำโมง
อืม
แดนน้ำเวลาเขา ถือว่าแซ่บเนาะ
บ่ให้พี่พ่อแม่พี่น้องฟังผู้เพิ่นบ่ได้มาเนาะ
คนอยู่ต่างประเทศฮู้เบิดน่ะถ้าเออ ทุกคนก็ผ่านงานมาเบิดทั้งนั้นน่ะ
บ่อยู่ลาวเด้เพิ่นบ่ได้มาเด้
อยู่ลาวก็เขาไปทำงานอยู่ไทยเด้
อยู่ลาวอยู่ไทยเพิ่นก็บ่ได้ บางคนเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็บ่ได้เฮ็ดนำโรงจักรโรงงานก็ มันก็สบาย อืม
คนมาทำงานบ่รู้จักค่ามันว่า
อืม
อยู่เมืองไทยมันก็ชั่วโมงเป็นชั่วโมงคือกันหั่น เวลาเป็นเวลาคือกัน
อืม
ไปใช้ไปใช้ก็เจ้าของเขาก็หาให้เจ้าน่ะ อืมเขาบ่หา
ว่าเพิ่นจ้างเสียเงินก็เพิ่นก็ต้องคุ้ม บ่ว่าอยู่ไสเด้อ
อืมแซ่บแซ่บมีดอก ต้มเพิ่นมีใบขิงใส่แห้งคัก
อืม
หอมอำดำเนาะ อืมสุดยอด สดจนบ่ได้วางหม้วง
อืมแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ต้มน่ะก็ ใส่หมักเด่นใส่มะขาม พอละ เจ้าบ่ได้แห้งนัว
<laughs>
กินข้าวตั้งแซ่บพี่น้องใช่ว่าขนาดอ้วน
แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว น้อยคือกันคือป้อนลุงป้องนี่
กินข้าวมันตั้งแซ่บยังวะ ข้าวกับพวกยังอ่อนๆเนาะ เขาก็แซ่บแซ่บกินข้าวจะเป็นแซ่บจะว่าอ้วน ไปถ่วงกับว่าในมีนมากก็ไม่ได้ว่าถ่วงอ้วนแท้อ้วนแท้ขนมกินข้าวแซ่บกินหยังก็แซ่บเบิดทุกสิ่งทุกอย่างขนมบ่ได้ตีหิความกินเฮ็ดหยังมากินเบิด
ขน้อยกินบ่เลือกคือกันเลย
คนแค่นะกุกหางสาง
อืม
<laughs> เอาเฮ้ยอยู่ดีมีแฮงซะกินเบิ่งดัง
อ่าโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอขอบมกขอบใจญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทุกตัวหน้าเนาะอยู่ดีมีแฮงเป็นสุขุสุขคนเนาะบ๊ายบาย
บายบายบาย